สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับข่าววงการทหารเหมือนเดิม โดยวันนี้ผมมียุทโธปกรณ์ตัวหนึ่งที่จะมานำเสนอ เราจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยคอมเมนต์ว่ามันเหมาะที่จะใช้ในไทยไหม ยุทโธปกรณ์ตัวนี้ก็คือระบบป้องกันชายฝั่งแบบ Bastion ของรัสเซีย ไม่รู้ผมออกเสียงถูกไหมนะ โดยเจ้าระบบ Bastion เนี่ยเข้าประจำการในกองทัพรัสเซียเนี่ยในปีคศสองพันสิบ โดยเจ้าระบบเนี้ยก็จะประกอบไปด้วยนะครับ รถฐานยิงจรวด สี่ คัน แต่ละคันเนี่ยจะบรรจุขีปนาวุธสองลูก จะมีรถบัญชาการหนึ่งคัน แล้วก็รถบรรทุกขีปนาวุธสำรอง หลังจากยิงเสร็จก็จะมีรถสำรองอีกสี่คัน โดย Bastion ที่ประจำการในรัสเซียเนี่ยจะใช้ลูกขีปนาวุธแบบ p800 ซึ่งมีระยะยิงไกลถึง หกร้อย กิโลเมตร แต่ขีปนาวุธที่ใช้ในการส่งออกก็จะเป็นยาคอน ระยะยิงเนี่ยประมาณ สามร้อย กิโลเมตร เจ้าระบบป้องกันชายฝั่ง Bastion เนี่ยมีระบบค้นหาเป้าหมายแล้วก็ระบบนำวิถีนะครับในการยิงเลย ซึ่งระบบนี้เนี่ยประเทศในอาเซียนของเรานะครับก็มีการนำเข้าประจำการแล้ว นั่นก็คือประเทศเวียดนามได้มีการเข้าประจำการระบบป้องกันชายฝั่งแล้วนะครับ เพราะระบบเนี้ยมันเหมาะกับประเทศที่ติดกับทะเล ส่วนประเทศที่ไม่มีทะเล เขาก็ไม่จำเป็น ถ้าเรามีระบบนี้ขึ้นมา ถ้าสมมุตินะ ถ้าเรามีขึ้นมา เราก็จะช่วยในการ support กองทัพเรือในการปกป้องอธิปไตยในน่านน้ำทั้งสองฝั่งทั้งอ่าวไทยแล้วก็อันดามันเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าไทยซื้อจริงๆ ก็อาจจะมีปัญหากับทางอเมริกา เพราะฉะนั้นผมเลยทำคลิปนี้มาเพื่อให้ให้เราเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นกันว่าถ้าเกิดว่ามันได้มาจริงๆ มันจะเหมาะกับไทยไหม นี่ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่มานำเสนอ อยากให้ทุกคนฟังเพื่อความบันเทิง เท่านั้นยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ